คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ขายยางก้อนแล้วไม่ได้ราคา คุณก็รู้สึกเศร้าใจ ดูสิ ทำดีอย่างไรก็ขายไม่ได้ แต่คุณรู้ไหมคะว่า เราต้องมารู้ก่อนว่ายางก้อนถ้วยนะคะเขาไปทำอะไรต่อ อันหนึ่งที่เขาไปใช้นะคะ ก็คือไปทำยางเครปค่ะ คุณรู้จักยางเครปหรือเปล่า ยางเครปเนี่ยจะช่วยทำให้เราไปเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ แต่ครูพิสมัยไม่ได้แนะนำให้ทำแค่รายเดียวนะคะ เราจะต้องรวมกลุ่มกันค่ะ รวมกลุ่มแล้วก็ทำยางเครปต่อยอดขึ้นไปนะคะ หรือว่าเราจะต้องไปติดต่อ ขายยางในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ตลาดกับผู้ซื้อนะคะ จะต้องจูนกันนะคะ หากันให้เจอค่ะ แล้วเราจะขายยางได้ราคาดีค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากรู้มาพบกับครูพิสมัย สวนยาง expert ค่ะ ครูพิสมัยก็คือ ดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา ทำงานกับหน่วยงานระดับชาติค่ะ ทางด้านยางพาราโดยตรงเลยนะคะ มีประสบการณ์การทำงานมา สามสิบห้า ปีค่ะ ครูพิสมัยได้มีโอกาสนำความรู้จากการวิจัยต่างๆนะคะ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติในระดับโลกเลยนะคะ และก็ได้นำเอาความรู้ในระดับโลกกลับมาค่ะ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายเลยค่ะ ครูพิสมัยได้มีโอกาสได้ไป คลุกคลีทำงานร่วมกับชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าเหนือใต้ออกตก ครูพิสมัยไปมาหมดค่ะ แล้วก็ได้นำเอาประสบการณ์ ที่ได้รับจากเวทีในระดับโลกเนี่ยค่ะ มาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวสวนยางมากมายเลยค่ะ ครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีรายได้มั่งคั่งขึ้นค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำอย่างไร แนวทางของครูพิสมัยก็คือ การทำสวนยางแนวใหม่ค่ะ การทำสวนยางแนวใหม่ คืออะไรคะ ก็คือการนำเอาวิทยาการใหม่ๆ หรืองานทดลองค้นคว้าวิจัยใหม่ๆนะคะ มาต่อยอดกับงานเดิม ที่พี่น้องชาวสวนยางทำอยู่แล้ว ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อก้าวกระโดด จับเงินล้านได้เร็วขึ้นไงคะ หลักการทำสวนยางแนวใหม่มีสามข้อค่ะ ก็คืออันแรกก็คือช่วยเพิ่มรายได้ค่ะ อันที่สองลดค่าใช้จ่าย และอันที่สามก็คือลดการใช้ใช้ ลดการใช้แรงงานในสวนยาง พรีเมียมไหมคะ สิ่งที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะ คุณเป็นคนโชคดีมากเลยนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้ ฉะนั้น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ และครูพิสมัยขอแชร์คนละ สองสาม แชร์ค่ะ ส่งไปเลยค่ะ แชร์ไปให้เพื่อนเราในโลกออนไลน์ค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเขาอยากได้ความรู้นี้ แต่เขาไม่มีโอกาสได้เข้ามาฟังครูพิสมัยในไลฟ์นี้ค่ะ การแชร์ความรู้ไปให้เขานะคะ ไปให้กับคนที่เขากำลังลำบาก ที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ เหมือนกับการทำบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ ให้อะไรก็ไม่เท่ากับให้ความรู้ค่ะ ให้เครื่องมือเขา เพื่อให้เขาไปทำมาหากิน มีรายได้เพิ่ม ใช่ไหมคะ ส่งออกไปเลยค่ะ ส่งแชร์ออกไปให้เพื่อนๆเราได้รู้นะคะ และครูพิสมัย ขอเสียงพี่น้องชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งไหมครูพิสมัยเร็วๆเร็วๆด้วยนะคะ กดเลยค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือรายได้เพิ่ม ผลิตยางเครปจากยางก้อนถ้วยค่ะ ยางเครปเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก่อนนะคะ บางคนอาจจะนึกไม่ออกค่ะ เห็นแต่ยางก้อนนะคะ นี่ค่ะ ยางก้อนถ้วยที่เราไปขาย เราไปขายในตลาดนะคะ เขาไปทำอะไรต่อ อยากรู้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวครูพิสมัยทำให้ดูนะคะหนึ่งที่เขาเอาไปทำคือเอาไปเครปค่ะ ก็คือเอาก้อนถ้วยเนี่ยมามาบดนะคะ มาเข้าเครื่องบดนะคะ จากรีดยางตัวนี้ค่ะ มาบดและหลายรอบนะคะ เพื่อที่จะให้จากก้อนเป็นแผ่นบางๆนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแผ่นตรงนี้ เขาจะรีดมาแผ่นยาวประมาณสัก สองถึงสาม เมตรค่ะ ก็คือ สอง เมตรครึ่ง แล้วก็กว้างประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนนะคะ ความกว้างความยาวนะคะ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ยางแผ่นตรงนี้ทำไมยาวจังเลย ยางแผ่นตรงนี้ก็คือยางที่เกิดจากการที่เอายางก้อนนะคะ มารีดนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องเครื่องรีดยางนะคะ เขาจะแตกต่างจากการทำยางยางแผ่นนะคะ เพราะไอ้ที่ลูกกลิ้งเนี่ยที่เห็นเป็นลูกกลิ้งสองอันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลูกกลิ้งที่ใช้ในการอัดรีดยางค่ะ จากยางก้อนนะคะ เราก็เอาก้อนใส่ไปในนี้ค่ะ พอใส่แล้วเขาก็จะรีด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 นะคะ ทีนี้เราจะได้รู้แล้วว่าการทำยางเครปเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นนะคะ ที่เราจะเพิ่มรายได้ให้เยอะขึ้นนะคะ พี่น้องก็จะไม่ต้องมาท้อใจทำดีไม่ได้ดี ไม่ค่ะ ยังมีหนทางเยอะแยะค่ะ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือ อันแรกคือเราต้องรวมกลุ่มกันนะคะ เพราะเครื่องจักรนี้แพงมาก ตัวหนึ่งก็ประมาณ สามแสนกว่าละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังการผลิตต้องเยอะด้วยค่ะ เรามียางเยอะไหม ถ้าเรามียางเยอะมันก็คุ้มค่าในการทำ ถ้ายางไม่เยอะก็ไม่คุ้มค่าค่ะ แล้วก็แนวทางหนึ่งก็คือเราอาจจะมีตัวนี้ เพราะทางการยางแห่งประเทศไทย ถ้าเขาถ้าเรารวมกลุ่มกันนะคะ เป็นสหกรณ์เนี่ย เราสามารถที่จะ เครื่องมือพวกนี้เราสามารถไปเขามีคล้ายๆว่าสวัสดิการค่ะไปกู้เงินที่ดอกเบี้ยต่ำและไปซื้อเครื่องจักรรวมกลุ่มกันค่ะสามารถทำเป็นกลุ่มได้นะคะอันนี้ให้ปรึกษากับการยางแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดของแต่ละที่นะคะแล้วเราก็จะมีเงินทุนมาหมุนเวียนมาทำยางก้อนยางเคฟนะคะ พอเคฟออกมาแล้วจะเป็นแผ่น เหมือนกับเป็นรูพรุนนะคะมันไม่ได้เรียบนะคะเพราะว่าเอาไอ้เอายางมาบดอัด มันก็จะแบบไม่เหมือนกับน้ำยางนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะ เป็นยางเคฟค่ะตัวนี้ยางเคฟที่ได้จากการทำเอายางก้อนถ้วยมาทำเขาเรียกว่ายางเคฟสีน้ำตาลนะคะตัวนี้จะคนละเกรดกันยางเคฟแต่ก่อนเราทำนะก็คือจะใช้น้ำยางสดมาทำ น้ำยางสด เราซื้อเขาซื้อน้ำยางสดมาแล้วเขาก็มาใส่ตะกงแล้วก็ให้จับตัวเหมือนกับเต้าหู้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปเข้าเครื่อง เครื่องย่อย เครื่องรีดเครื่องย่อยอย่างเงี้ยนะคะเพื่อทำให้เป็นเคฟนะคะเดี๋ยวเรามาตามดูว่าในแต่ละอย่างเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร แต่ว่าตรงนี้เป็นแนวทางใหม่เลยค่ะที่เอาเครปเอายางก้อนถ้วยมาทำเครปแล้ว สามารถขายยางได้ในใน ในราคายางแท่ง ทำได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่ายางแท่งเนี่ยพอเข้ามาเห็นวิธีการเครปเนี่ยก็ชอบใจ เพราะอะไรคะประหยัดพลังงาน แต่คุณภาพยางก็ยังดีนะคะไม่ต้องไปใช้พลังงานเยอะนะคะตัวนี้เดี๋ยวตามครูพิศมัยมาดูได้เลยค่ะ ค่ะยางเคฟนะคะ เรามารู้ก่อนว่ายางเคฟเนี่ยก็คือผลิตจาก ได้จากทั้งน้ำยาง น้ำยางสดนะคะแล้วก็ยางก้อนถ้วย หรือว่ายางก้อนต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาทำเป็นยางเคฟได้ โดยที่เอามารีดนะคะรีดให้เป็นแผ่น ยาวๆนะคะ ทีนี้ผ่านเครื่องรีดเครื่องเคฟนะที่ครูพิศมัยให้ดูเครื่องรีดเคฟนะคะที่เป็นเอ เหล็กแกนใหญ่ๆนะคะที่เป็นแท่งใหญ่ๆนะคะตรงนี้ก็จะเนี่ยติดกันเป็นผืนยาวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้สามเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะได้วิธีการที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะคะทีนี้ ยางเครปเนี่ยมีสองประเภทคือ ยางเครปขาว ยางเครปขาวคือยางเครปที่คุณภาพดีเยี่ยมค่ะ ตอนนี้เวลาทำยางแท่งเนี่ยเขาก็จะมีการวิธีการทำยางแท่ง เดี๋ยววันหลังครูพิศมัยจะเล่าเรื่องการทำยางแท่งให้ฟังแต่วันนี้มารู้จักยางเครปก่อนนะคะเพราะว่ายางเครปใกล้ตัวเรา เหมือนกับเราเอายางก้อนถ้วยนะคะที่เรามีอยู่ใน ในสวนเราเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำได้เลยนะคะ ยางเครปเนี่ย ก็ใช้ น้ำยางมาทำโดยตรง น้ำยางเราก็มาจับตัวเป็นก้อน แล้วก็สามารถที่จะไปรีดได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางเครปสีน้ำตาล ซึ่งอาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน หรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้ค่ะ อันนี้ความแตกต่างก็คือเอายางก้อนถ้วยมาทำค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ที่เราเจอมาในช่วงสิบปีนี้ค่ะ เอายางก้อนถ้วยมานะคะ แล้วก็มาบดอัดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็น ยางก้อนสีน้ำตาล ซึ่งยางก้อนสีน้ำตาลเนี่ยจะ สีจางหรือสีเข้ม ขึ้นอยู่กับจำนวนมีดนะคะ ที่ครูพิสมัยบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นักวิจัยเขาค้นพบค่ะ งานวิจัยของการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ฝ่ายวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมยางค่ะ เขาค้นพบในการที่เอายางก้อนถ้วยมาทำยางเครปขาวค่ะ ตรงนี้คือนวัตกรรมใหม่ เป็นสิ่งที่เราสามารถจะเพิ่มรายได้เราได้ ก็คือยางเครปขาวเนี่ย ปกติเราจะขายในเมื่อไปทำยางแท่ง เราจะขายในคุณภาพยางชั้นดีนะคะ เขาเรียกว่า เอส ที อาร์ ห้า ก็คือ Standard Standard Rubber ว่าที่จะเป็นชั้นคุณภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ และก็ สำหรับยางเครปสีน้ำตาล หรือสีน้ำตาลอ่อนหรือเข้มเนี่ย ก็จะเป็น ระดับรองลงมาก็คือ เอส ที อาร์ สิบ แล้วก็ เอส ที อาร์ ยี่สิบ นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นคุณภาพที่รองลงมา แต่เราสามารถตอนนี้นวัตกรรมใหม่ เขาสามารถดัน คุณภาพจากระดับรองค่ะ ก็คือระดับ สิบ ระดับ ยี่สิบ เนี่ย ขึ้นมาเป็นระดับ ห้า ได้ สนใจไหมคะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ราคาก็ดีด้วย และ ตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะเนี่ย ครูพิสมัยดีใจมากเลยค่ะ จนตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นแทนพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ที่เราจะมีรายได้เพิ่มจากการทำ ยางเครป คุณภาพดีเลิศค่ะ สีขาวนะคะ ประโยชน์ของยางเครปเข้าไปทำอะไรคะ ถ้าเป็นยางเครปขาวที่ทำจากน้ำยางค่ะ แต่ตอนนี้สามารถทำจากยางก้อนถ้วยได้ ยางก้อนถ้วยที่ที่จะมาทำเป็นยางเครปขาวนะคะ ที่เข้าประโยชน์ก็คือไปทำอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ค่ะ หรือ ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการสีนะคะ ก็คือเขาจะไปย้อมสี สีนั้นสีนี้ได้ คือได้สีตรงตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเราไปใช้สีน้ำตาล มันก็สีมันก็จะตกใช่ไหมคะ ต้องการสีแดงก็จะเป็นสีแดง สีแดงอย่างอื่นนี่ไง สีแดงเลือดนก สีแดงเลือดนกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่สีแดงสดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องการ ต้องการสีสัน ต้องการสีใสนะคะ เพื่อจะไปทำ เพื่อจะไปทำเครื่องมือแพทย์ หรือไปต้องการผลิตภัณฑ์ที่ต้องการสีนะคะ อันนี้นะคะ สามารถทำได้จากน้ำยาง แล้วก็ยางข้อถ้วยก็ทำได้ ยางก้อนถ้วยที่ใช้นะคะ เดี๋ยวนี้ใช้ สี่มีดพอค่ะ ก็คือยางก้อนถ้วยที่ยังยังกรีดไม่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะมาทำตัวนี้ได้ นี่แหละค่ะ ตัวนี้ สุดยอดไหมคะ เห็นแนวทางไหมคะ เหมือนกับครูพิสมัย มองเห็นนะว่านี่แหละค่ะจะช่วยให้พี่น้องชาวสวนยาง สามารถขายยางก้อนถ้วยให้มีรายได้เพิ่มได้ค่ะ โดยทำยางก้อนถ้วยแค่สี่มีด และ เมื่อไปทำยางเคฟค่ะ เมื่อไปเข้ากระบวนการแปรรูปนะคะ แปรรูปขั้นต้น เป็น ยางเครปนะคะ สามารถที่จะได้ยางเครปคุณภาพดี เทียบเท่ากับยางแท่ง ระดับห้านะคะ ตัวนี้ เอส ที อาร์ ห้า นะคะ สุดยอดนะคะ ที่เราสามารถที่จะพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาได้ค่ะ ใครเห็นด้วยกับครูพิสมัย ช่วยกดหนึ่งให้ด้วยค่ะ และกดแชร์ครูพิสมัยด้วยนะคะ ส่วนยางเครปสีน้ำตาลนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบในผลิตยางแท่งนะคะ อันนี้มันมีข้อดีค่ะ ในการที่เอายาง ก้อนถ้วยมาทำยางเครปนะคะ ก็คือ คือปลายทางก็คือไปหายางแท่ง อันนี้ก็จะทำให้ มีข้อดีก็คือในการทำยางเครปตรงนี้ ไม่ต้องผ่านกระบวนการอบความร้อนค่ะ แต่ว่ายางก็ยังมีความยืดหยุ่นดี นี่แหละค่ะ ช่วยประหยัดพลังงานอะไรได้เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ในการทำที่ยางเครปที่ครูพิสมัยนำมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่เขาสามารถที่จะไปเป็นคือเป็นคู่ขนานค่ะ คือไปเจอกันนะคะ ไปเจอกันกับยางแท่งนะคะ เดี๋ยววันหลังครูพิสมัยจะมาเล่ากระบวนการผลิตยางแท่งให้ฟังค่ะ ว่าเป็นอย่างไร และยางเครปจะเข้ามาทดแทนได้อย่างไรนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ พรีเมียมมากเลยนะคะ คุณเป็นคนโชคดีมากที่เข้ามาในไลฟ์นี้ ครูพิสมัยขอ กดแชร์กันคนละแชร์สองแชร์นะคะ ออกไปให้เพื่อนเรานะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกนะคะ ครูพิสมัยมีคอร์สนะคะ เทคนิคการผลิต เทคนิคขั้นเทพในการทำยางก้อนถ้วยคุณภาพดีค่ะ เพื่อทำให้รายได้เพิ่ม อันนี้เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ ที่จะมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ให้สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มจากการทำยางก้อนถ้วยค่ะ มันมีวิธีการเยอะแยะค่ะ ที่เราจะเพิ่มรายได้จากยางก้อนถ้วยนะคะ แล้วก็ครูพิสมัยก็จะมีหลายวิธีที่จะมา ลดค่าใช้จ่ายค่ะ ลดการใช้แรงงานในสวนยาง อันนี้ก็จะเข้าประเด็นตรงนี้เลยค่ะ ในคอร์สขั้นเทพนะคะ เทคนิคขั้นเทพเรียนอะไรบ้าง อันแรกก็คือ mindset ค่ะ ครูพิสมัยก็จะมาช่วยเปิด mindset ให้กับทุกคนนะคะ ว่า เราสามารถทุกอย่าง เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้ให้มันดีขึ้น คิดดูสิคะว่า ถ้าเรามีความคิดเดิมๆ ยึดความคิดเดิมๆ ไม่ยอมเปลี่ยน เราไปยึดว่า สิ่งที่เขาทำดีดีอยู่แล้ว ดี ถ้าไม่ดีจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านได้อย่างไร ครูพิศมัยไม่เถียงนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ แต่ถ้าเราได้นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็เอาวิทยาการสมัยใหม่มารวมกัน คิดดูสิคะว่าจะยอดเยี่ยมขนาดไหน นี่แหละค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาเปิดใจค่ะ มีหลายๆครั้งค่ะ ที่ครูพิศมัยไปเจอ ชาวสวนยางนะคะ ครูพิศมัยพยายามที่จะแนะนำเขา เขาไม่เชื่อค่ะ เขาไม่ฟัง เขาบอกว่าสิ่งเขาทำมาแล้วดี ถ้าไม่ดีเขาจะทำมาต่อๆกันได้อย่างไร นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูพิศมัยเสียดายมากค่ะ เสียดายแทนเขาในการที่จะเสียโอกาสที่เขาเสียโอกาสในการที่จะเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้นนะคะ เพียงแค่เขาปรับเปลี่ยนนิดนึงเขาก็ได้แล้วนะคะ mindset สำคัญนะคะ เราจะต้องมี mindset ที่ดีก่อน ในการทำสวนยาง ในการทำยางก้อนถ้วยค่ะ ถ้าเรามีแต่ความคิดลบๆ วันๆคิดแต่ว่า โอ้ทำ ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ทำไปแล้วก็อย่างนั้นแหละ ไปขายก็ได้ ราคาไม่ดี อันนี้ผิดค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ภูมิ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ คุณแชมป์ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้ค่ะ และที่ครูพิศมัยก็เคยบอกนะคะว่า เวลาในการลงกลุ่มไปขายยางก้อนถ้วยนะคะ ในร้านนึงนะคะ เหมือนกับการตลาดเนี่ย ที่ครูพิศมัยจะมานำความรู้ทางด้านการตลาดมาให้ค่ะ การตลาดสำคัญนะคะ ทำอย่างไรเราถึงจะขายยางได้ดี ก็คือในเวลาที่เขาเอายางก้อนถ้วยไปขายที่ร้านรับซื้อนะคะ เวลาพ่อค้าเข้ามาดู เขาจะดูภาพรวมทั้งกลุ่ม บางทีของเราของดีทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีไม่ดีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละค่ะ ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ รู้ไหมคะ ไปดึงราคายางจาก เก้าสิบเก้า ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนแล้วค่ะ มีปรับเปลี่ยนสองอย่างนะคะ ที่ครูพิศมัยให้เทคนิค อันแรกก็คือ เราจะต้องไปดึงไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เขาผลิตยางให้ได้คุณภาพดี เพื่อที่จะได้คุณภาพทัดเทียมกัน ราคาก็จะได้สูงขึ้น อันที่สองก็คือแยกเลยค่ะ ถ้าเขาไม่ยอมปรับเปลี่ยน เขาบอกว่าเขาทำยังไงเขาทำแบบนั้นแหละ ครูพิศมัยเข้าใจค่ะ บางคนก็ปรับเปลี่ยนยากนะคะ นี่แหละค่ะ mindset ถึงได้สำคัญนะคะ เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราก่อน เราถึงจะทำได้ ก็คือให้แยกไปเลยค่ะ แยกเป็นกลุ่มที่ทำยางดี แยกเป็นกลุ่มที่ยางไม่ดี เพื่อว่าพ่อค้าเขาจะให้ราคา ไอ้ยางดีเขาก็ให้ ไอ้ยางที่ไม่ดีเขาก็ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ หรือในทางกลับกัน ในกลุ่ม เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทำยางไม่ดี ใช้กรดซัลฟูริก แต่ว่าใน ในกลุ่มที่น้อยนะคะ ส่วนน้อยทำยางดี ใช้กรดฟอร์มิกดีนะคะ ขอแยกเลยค่ะ ให้พ่อค้าเขาแยกเลย เพื่อว่ายางเราที่มีอยู่นะคะ ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยางไม่ดีค่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยางดี สิบเปอร์เซ็นต์ เราขอเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ ให้เขาแยกเลย แล้วก็ราคาตีราคาเลย อันนี้จะช่วยได้ เพราะถ้าทางฝ่ายข้าว สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเห็นว่าใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้กรดฟอร์มิก ทำยางออกมาสวย และได้ราคาดี เดี๋ยวเขาก็จะปรับเปลี่ยนกันเองนะคะ ราคานำตลาดนะคะ เราจะต้องใช้ราคานำคุณภาพ และก็นำตลาดให้ได้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ครูพิศมัยจะมาสอนค่ะ วิธีการ แล้วก็ผลิตยางก้อนถ้วยทำอย่างไร ให้ก้อนยางก้อนถ้วยที่แบบ ให้ได้คุณภาพดีนะคะ การใช้กรด ทำอย่างไรนะคะ กรดฟอร์มิกตรงนี้นะคะ ทำอย่างไรถึงจะให้ยางจับตัวได้ ได้หมดนะคะ แล้วก็ยางไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่สร้างภาวะ แวดล้อมที่ไม่ดีให้กับ ชุมชนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเอา เอากากน้ำตาลไปฉีดพ่นนะคะ ไม่ต้องทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ายางของเราค่ะ ถ้าใช้กรดที่ถูกต้อง เรากลิ่นเราก็จะไม่มี แล้วเราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ได้ยางเพิ่มค่ะ ยางก้อนถ้วยจะได้เพิ่ม นี่แหละค่ะ ได้ก้อนถ้วยคุณภาพ ได้คุณภาพดี แล้วก็ปริมาณเยอะขึ้น เราก็ได้รายได้เยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้ และครูพิศมัยก็จะมีวิธีการที่จะทดสอบ ให้เห็นว่า น้ำกรด หรือยางจะสารจับตัวต่างๆ ที่ขายในท้องตลาดนะคะ ที่เราซื้อมาเราไม่แน่ใจว่าเป็นกรด กรดฟอร์มิกจริงหรือเปล่า เราก็สามารถที่จะทดสอบได้ โดยวิธีการง่ายๆค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็รู้แล้วว่าไอสารที่เราซื้อมาใช่กรดฟอร์มิกหรือเปล่า นี่แหละค่ะจะเป็นตัวช่วยเราค่ะ เพราะว่าหลายๆคนที่ครูพิศมัยไปเจอมานะคะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าที่เขาซื้อมาเป็นกรดอะไร เห็นแต่ว่าเห็นแต่บอกว่าเป็นกรดสู้ฝนนะคะ ก็เลยซื้อมาใช้ไงค่ะ ต่อไปพอเรารู้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะผลิตยางก้อนถ้วยคุณภาพดีนะคะ และอย่างหนึ่งที่ครูพิศมัยจะมาสอนนะคะ ทำอย่างไรเราจะประหยัดน้ำกรดได้ เมื่อเราใส่น้ำกรดลงไปแล้วในยางก้อนถ้วย ถ้าเราใส่ทุกวันทุกวัน เราจะทำไงเราจะประหยัด คือแทนที่จะใส่ปริมาณเยอะนะคะ ปกติจะใส่ความเข้มข้นอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะใส่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซี แต่ครูพิศมัยจะมีวิธีการที่จะช่วยลดกรดตรงนี้ลงได้ค่ะ เราไม่ต้องใส่ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซี ทุกวัน วันต่อไปเราสามารถลดลงได้เหลือ สิบ เหลือ ห้า ซีซี ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีการที่ช่วยประหยัดนะคะ การทำยางก้อนถ้วยที่ดี ได้ก้อนถ้วยที่สวยนะคะ เห็นแล้วก้อนแข็ง โดยที่เราไม่ต้องไปใส่สารอะไรต่างๆนะคะ แค่มีเทคนิคในการทำนะคะ เทคนิคในการทำทำอย่างไรให้ออกมาสวยนะคะ ไม่ย้วย เวลาเราไปบีบก้อนยางก้อนถ้วยนะคะ มันไม่มีฟองอากาศ ไม่มีน้ำ ออกมาที่แบบว่าขุ่นๆนะคะ ต่อไปน้ำจะใสและไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ นี่ค่ะเป็นวิธีการที่ครูพิสมัยจะนำมาให้ และครูพิสมัยก็จะสอนเรื่องการตลาดด้วยค่ะ ทำอย่างไร เราจะขายยางก้อนถ้วยอย่างไร ให้ไม่เสียเปรียบพ่อค้านะคะ ตรงนี้มันเป็นเทคนิคค่ะ เป็นเทคนิคขั้นเทพจริงๆค่ะ ที่ครูพิสมัยตั้งใจมากนะที่จะมาให้ความรู้ตรงนี้ค่ะ อยากรู้ราคาคอร์สใช่ไหมคะ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้คือราคา Early Bird ค่ะ จากราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าใครลงทะเบียนวันนี้จะได้ราคา Early Bird ค่ะ พิมพ์จองได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ แต่ถ้าใครยังลังเลอยู่ ราคาก็จะปรับตัวขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงสวนยาง อยากที่จะ พัฒนาคุณภาพยางให้ดีขึ้น อยากจะได้ผลผลิตยางมากขึ้น อยากจะได้รายได้มากขึ้น คุณมาหาครูพิสมัยเลยค่ะ ค่าคอร์สคุณดูตอนนี้ เพื่อนๆดูอาจจะว่าแพงนะคะ แต่จริงๆแล้วเรากรีดยางแค่ไม่กี่เดือน เราก็ได้ เราก็คุ้มทุนแล้ว หลังจากนั้น เราที่เราจะกรีดอีกทำยางก้อนถ้วยไปอีก เป็นสิบปียี่สิบปี อันนั้นคือกำไรค่ะ กำไรที่เราจะได้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากค่ะที่แพง เพราะว่าเราไปลองผิดลองถูก ไปซื้ออะไรมาใส่ไม่รู้ เพื่อนบ้านบอกว่าไอ้ตัวนั้นดี ไอ้ตัวนี้ดี ไปซื้อ ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อย เราคิดว่าเราหมดเงินไม่เยอะ ไปดูสิคะ ลองคิดบัญชีค่ะ โอ้ หมดเยอะเหมือนกัน นี่นะคะ มาเรียนรู้นะคะ คุณก็สามารถที่จะได้ค่ะ แต่คอร์สนี้ก็ไม่เหมาะกับคนที่ คิดว่าตัวเองไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรละ ช่างมัน เคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น อันนั้นคือคนที่ไม่ต้องการจะเปลี่ยนนะคะ ไม่เหมาะสมกับคุณค่ะ เพราะว่าคอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาสวนยาง พัฒนาการขาย ผลิตผลจากสวนยาง คือยางก้อนถ้วยนะคะ เพื่อให้จับเงินล้านได้ ถ้าคุณคิดถึงตรงนี้นะคะ เส้นชัยของคุณมี คือจับเงินล้าน คุณมาเรียนกับครูพิสมัย แต่ถ้าคุณไม่คิดที่จะทำอะไรเลย คุณคิดแต่ว่าสวนยางก็แค่สวนยาง ต่างกันนะคะ สวนยาง โอ้โห เราโชคดีจังเลยที่มีสวนยาง มีแหล่งรายได้ให้เรา เขาเป็น เขาเป็นที่หนึ่งที่จะทำให้เรามีรายได้ประจำตลอดไป นี่แหละค่ะ ตรงนี้คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ แต่ถ้าคุณมีความคิดว่า ว้า แค่สวนยาง ทำไปแค่แค่นั้นแหละ ราคาก็ไม่ได้ดีเด่นอะไร อันนั้นนะคะ คุณก็จะคนละอย่างกันนะคะ พอมองอย่างนี้ คุณก็จะไม่เห็นอนาคต กับอีกคนแรกที่มองเห็นคุณค่าของสวนยาง และเป็นแหล่งที่จะมีรายได้นะคะ ตลอดไปให้ และก็ยังสามารถที่จะส่งทรัพย์สมบัตินี้ไปให้กับลูกหลานได้ นี่แหละค่ะ แค่ mindset นะคะ mindset อย่างเดียว แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่ครูพิสมัยจะมาสอนในการทำยางก้อนถ้วยค่ะ ใครสนใจ อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ บอกว่าจอง เดี๋ยวครูพิสมัยจะให้ทีมงานติดต่อไปนะคะ และสำหรับคนที่บอกว่าไม่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้ทำไงเสียดายจังเลย อยากจะเรียน อันนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์จองได้ค่ะ ครูพิสมัยจะให้เวลาถึงเที่ยงคืนนะคะ ความรู้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ถ้าเราคนเรานะคะ ต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เพราะความรู้ทุกวันโลกเปลี่ยนไปทุกวัน ความรู้ก็เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรารู้หลักในการทำยางที่ดี เราก็จะสามารถที่จับเงินล้านได้เลยนะคะคิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัย สวนยาง expert ค่ะ